สวัสดีครับผมอยู่กับเราในช่อง พลายทองเพชรนะครับผม วันนี้ก็ทองเพชรก็ร่าเริงแจ่มใสเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามี นี่ครับผมเล่นน้ำนะครับผม อุ้ยอุ้ย ฮะ เอาเลยถอย ถอย อู้ดูกินหญ้าครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ แดดพระอาทิตย์ก็เริ่มลับขอบฟ้าแล้วนะครับผมนี่ โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เอาละครับผม อากาศมายังไงครับ เราไปถ่ายมุมอื่นบ้างครับผม ของแท้ครับของแท้ พักกินหญ้าครับพักกินหญ้า ไปกระเด็นกระเด็น น้ำเปียกโทรศัพท์ เดี๋ยวแกล้งเขา เฮ้ยหูตั้งแล้วครับผม เอาละครับเอาแล้วครับผม ไงครับเป็นไงครับผม มีเอาควันหัวไหมครับผม ไปครับเล่นต่อเล่นต่อ เอ้ย เอ้ย เย็นสบายครับนานๆทีเล่นนะครับเอานอนลงนอนลง นอนลงไปนอนลง ไม่นอนครับไม่นอนตอนนี้สั่งไม่ได้แล้วครับอุ้ย ช้างตกมัน ถอยเลยแน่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  มันกล้วย กินก็กิน คือสีแสบเนาะ แป๊บเดียวครับต้นกล้วยพังหมดแล้ว โอ้โห ดูพังหมดแล้วครับผม วันนี้เรามีลูกฟุตบอลนะครับโยนไป เฮ้ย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  <laughs> ตกใจ เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว เอ้ยกระเด็นอุ้ย ตกเลยครับผม ขอเก็บก่อนสักครู่ อ้าย อ้าย เอาแล้วครับเอาแล้ว เอาแล้ว แตกไม่แตกแตกไม่แตกรู้กันตรงนี้ครับ เอาแล้วเอาแล้ว เหยียบไม่ได้ครับเหยียบไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เอาแล้วครับอุ้ยไม่โดนเหยียบเท่าไหร่ก็เหยียบไม่โดน อ้ามอ้าม เอาแล้วอุ้ยแทงแทงแทงงาหัก ช้างตัวนี้ละลายเลยกาด เอ้ย เตะออกเรียบร้อยตามไม่ได้เก็บเข้าหน่อยอุ้ยจะไปเอาด้วย จะไปเอาอีกครับ จับโยนไป ตึม มาแล้วทองเพชรขึ้นไป เอาแล้วเอาแล้วครับผม เอ้ยเฮ้ย เหยียบครับเหยียบมั่วซั่วตอนนี้มั่วซั่วมาก นี่ครับ ลูกบอลอยู่ในอ่างอุ้ย เหยียบ อุ้ยแตกแตกแตกหมด แตกหมด <laughs> เขาจะเหยียบให้ได้ครับแต่เหยียบไม่ได้นะครับผม พักก่อนพักก่อนพักสักครู่ เอาลูกบอลหาย เก็บมาเก็บมาเก็บมาไปเก็บมา แต่ถ้าเก็บให้ก็ได้ ถอยถอยถอย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปียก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  แม่ที่แท้ลูกบอลก็อยู่ตรงนี้เอง มาแล้วครับ ลูกฟุตบอล นี่จังหวะเผลอๆแบบนี้นะครับจับโยนเลยไปแล้ว กล้องเปียกกล้องเปียก นี่ครับข้างหลังเอาเตะเตะอุ้ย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  น่ากลัวครับน่ากลัว ครับเหยียบไม่ได้เหยียบไม่ได้ เตะเลย ไม่ออกครับผม ตอนนี้ไม่พักอะไรแล้วตามเหยียบลูกบอลนะครับแทง ไม่ได้ครับผม โอ้โอ้ นั่นล่ะเหยียบได้ยังครับเหยียบไม่ได้สักที <laughs> เพราะว่าข้างในลูกบอลมีตะลมนะครับ เหยียบเท่าไหร่ก็ลอยขึ้นมา อุ้ยหัวร้อนแล้วอุ้ยหัวร้อนแล้ว <laughs> แทง <laughs> ไม่ได้ครับผม อะไร อะไรเนี่ย <laughs> เหยียบ เอาแล้วครับเอาแล้วเหยียบผม เหยียบ เหยียบ เหยียบละเหยียบ <laughs> เหยียบเท่าไหร่ก็เหยียบไม่โดนนะครับ เอาครับ เริ่มหงุดหงิดแล้วนะครับทองเพชร ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โห เอ้ย ไม่พักซะด้วยครับตานี้ ต่อยาวๆ เหยียบเอ้ยเหยียบได้แล้ว เหยียบไม่ได้ ไปแล้ว <laughs> เหยียบไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับ โอ้โหโอ้โห เตะโอ้โหอุ้ยเจ็บหนักไหมครับ โอ้โห เมื่อกี้ครับไม่รู้ว่าเตะอปูนหรือยังไงครับผมถอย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 ก่อนถอยก่อนถอยถอยแน่แน่ ถอยก่อนถอย มามา มาถอยมาถอยมาเร็วมาเร็วมา มาเร็วไปมาแน่แน่แน่ มาก่อน ถอยมาถอย ถอยมามามา ป่าลาบมามา ไปไปหนูขึ้นไปข้างบน นู่นลูกบอลไปแล้วลูกบอลไปแล้วขึ้นไป ลูกบอลอยู่นู่นขึ้นไป ขึ้นไปเร็ว นี่นี่ เอาแล้วครับไปแล้ว อีกรอบครับผม อีกรอบโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่เมื่อกี้ไม่รู้ว่าโดนปูนหรือโดนอะไรนะครับ เอ้ย โกดอะไรมาอีกครับจังหวะนี้ อุ้ยอุ้ย เตะอุ้ม ไม่ออกสักทีอุ้ยเหยียบได้น่าจะเหยียบได้ครับผมจังหวะนี้น่าจะเหยียบได้ น่าจะเหยียบได้เหยียบไม่ได้ครับ เปื่อนเปื่อนเปียกเปียก ไป ไม่ได้ครับไม่ได้ โอ้โหจัดต้นกล้วยแล้วครับ บอลคุกคิกมาหน้าโกเริ่มใช่นะครับคาหลังครับผม เอาแล้ว เอาแล้วครับผมจากน้ำเต็มอ่างตอนนี้เหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าก็ลดลงแบบนี้ครับนี่ครับ เปียกหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายทองเพชรของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ